Clippy Tv Clippy Tv
อุ้ยมิยาบิจ๋า สุดที่รักของพี่ อืมลีลาแพรวๆ อุ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่มานะจ๊ะขอทำงานก่อนนะจ๊ะ โหลดไม่เสร็จสักที โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวค่อยทำดีกว่าเว้ย ต่อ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  อุ้ยนี่เสียงเธอเหรอเนี่ย
หมดแก้ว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 
หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว แก้วนะคะ
เอ
เฮียจ๋า
อเอาเลยเอาเลย โอ้ย ใจถึงนี่ เอาเอาเอ้ยเอาเว้ยเอาหมดแก้ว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 
หมดแก้ว หมดแก้ว สำเร็จ Virgin Idea เสร็จฉันแน่
โอ้โห ตุ้ย ไอ้ไก่อ่อนเลย ยังไม่ต้องเครื่องสตาร์ทติดเลยจอดซะดีซะแล้ว
กินกินเข้าไปเถอะมัวแต่พูด
เออ
เยอะเกินน่ารำคาญ
เออ พอใช้ประโยชน์เสร็จก็ไล่เลยนะเจ๊
นี่นี่นี่ใครเจ๊แกยะ
อ่าพูดอย่างนี้ก็สวยได้ยัยนางมันเละ
มาริโกะอย่าอีก๊อฟผัวพี่เค
โอ้โห พอเดี๋ยวหยุด ด่ากันข้ามหัวไปข้ามหัวมาอยู่ได้ คนกำลังมีความสุขเห็นไหมเนี่ย พี่ดูยายมะลิเน่าเดี๋ยวมันหาเรื่องฉันก่อนอ่ะโอ้
อืมคำก็มาลีเน่าสองคำก็มาลีเน่า
ทำไม
อีก๊อฟ
ทำไม เฮ้ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ
สงกลางกลาง เยี่ยมมาดู
เฮ้ย ไฟดับ โอ้ยใครเล่นอะไรวะเนี่ย งานก็ยังไม่เสร็จ อืม ตาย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  อืมอย่าให้รู้นะว่าใครเล่นอะไร ตาย
นางฟ้ามาโปรดโอ้ยเป็นบุญของสมชายจริงๆไหนมาแล้วเนี่ยก็ขอสมชายจับกอดจูบดมหน่อยนะจ๊ะมามามาที่กอดซะดีๆ โอ้ยตกใจโอ้ยโอ้ยป้าเมาอุ้ยเข้ามาทำไมเนี่ยไม่สู้ไปเสียงด้วย
ทำอะไรอยู่เนี่ยทำอะไรทำอะไร
โอ้คนมันกำลังฝันดีอะสิ อย่างเงี้ย
อืมลามกซะมากกว่าฉันว่า
แล้วมาทำไมเนี่ยฮะ
นี่แกไม่เห็นเลยไงว่าไฟมันดับอะ
อ้าวไฟดับ
เออ
ไฟดับแล้วมาตามผมทำไมผมเป็นช่างไฟนะ
ก็เพราะว่าเป็นช่างไฟไงทำไมไม่ไปซ่อม
อ้าวก็ให้คนอื่นไปซ่อมบ้างเซ่ เอะอะให้ผมซ่อมอย่างเดียวผมไม่ไป
ไม่ไปใช่ไหม
เออ
งั้นฉันจะฟ้องคุณหนู
อ้าวเอาอีกแล้วเอาคุณหนูมาอ้างอีกแล้วคิดว่าผมจะกลัวเหรอ
รู้ไหมล่ะ
กลัวสิทำไมจะไม่กลัวเล่าปะโท ไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมจะไปซ่อมเลยเดี๋ยวไปเอาของก่อนแล้วไม่ต้องโทรไปบอกคุณหนูนะ
รีบตามมาล่ะ
นี่พวกเธอสองคน นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมีใครพอรู้ไหม
โบไม่ทราบค่ะ
เฮ้ยแอฟรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่รู้ค่ะป้า อยู่ๆมันก็ดับ
อย่าให้รู้นะว่าเป็นฝีมือใครอืมนิ้วกระตุกไม่หยุดแน่งานที่ตัดไว้ก็ยังไม่ได้เซฟอืมไอ้
ใช่โอ๊ย
โถคนนี้เราไม่ดีอยู่ อื
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอช่างสมชายซ่อมเดี๋ยวเรารู้ว่าเป็นฝีมือใคร
ม เอาสมัยเลย ใช่
เอ้ยเอะอะอะไรก็ช่างสมชายอะไรกันเนี่ยเป็นไร แอปเปิลคุณหักอกผม อ้าวมีคนมาตัดสายไฟนี่หว่า นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกใจเย็นลูกใจเย็นลูกโอ้โห บอสโทรมา ครับบอส ฮะ ผมทราบสาเหตุแล้วครับ ที่ไฟมันดับเพราะว่ามีคนมาตัดสายไฟครับ และแถมยังปิดป้ายบอกไว้ด้วยนะครับว่า Apple คุณหักอกผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นผู้ชายที่ถูกคุณ Apple เนี่ยทิ้งอะครับมาตัดสายไฟของเราเล่นครับ ใช่ครับ <laughs> ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวช่างสมชายจะจัดการให้ไฟติดเรียบร้อยเองนะครับผม <laughs> ครับครับครับ
ฮัลโหล
แอปเปิลอีกยี่สิบนาทีตามมาเจอบอสที่ห้องประชุมด้วย
<laughs> ค่ะบอส อืม อืม ไอ้ตรงนี้มันเรียกว่าอะไรอะคะ
มีพิรุธนั่นน่ะเรา เฮ้ย อืมอีนี่นี่
ต้องทำคะแนนซะหน่อยจะง่ายนิดเดียวนี่แหละจิ้มเข้าไป
มาสิมา
อุ้ยไฟมาแล้ว
ไฟมาแล้ว ต่อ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 
ซ่อมได้ยังเนี่ยพี่ระเบิด
โอ้ยก็เห็นว่ามันมาหรือยังเล่า
ไม่เห็นนะ ถามดีๆตอบดีๆเป็นไหม
อะไรฮะ
เขาไปทำอะไรพี่ระเบิดเออเออพี่พี่ครับเออช่วยเลิกทะเลาะกันก่อนได้ไหมครับแล้วมาช่วยแก้ปัญหาว่าจะเอายังไงต่อครับเชิญครับ
แก้ปัญหาอะไรกันเหรอ แก้ปัญหาอะไรกัน
โอ้ย
บอส บอสสิจะตะโกนพร้อมกันทำไมเนี่ยฮะ เอาว่าไงอ่ะมีอะไรไหนเอางานมาดูหน่อยสิทำงานกันอยู่ใช่ไหมเนี่ย อะไรเนี่ยฮะ ยังจะเงียบอีก
ขอโทษค่ะบอสงานเสียค่ะไม่มีงานส่งค่ะ
ฮะ งาน งานเสียเหรอ ฮะนี่หมายความยังไงอ่ะ เล่ามาสิ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ เอาเหล้าเข้ามาดื่มในเวลางานแบบเนี้ยมันผิดกฎนะคะ
นิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอกนะ นี่คิดว่าฉลองที่งานเสร็จไงคะ
อีก๊อฟ
ทำไม
นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ
พนักงานบริษัทนี้ ยั่วผู้ชาย เห็นงานเป็นเรื่องเล่นๆ แถมยังเอาเหล้ามากินในบริษัทอีก เยี่ยม เยี่ยมมาก
ขอบคุณครับ
ตลกเหรอ ตลกเหรอ พวกคุณนี่เห็นเรื่องงานเป็นเรื่องเล่นนะ ดีนะที่วันนี้ มันไม่ใช่วันส่งงานจริง ไม่อย่างนั้นบริษัทจะขาดทุนขนาดไหน เอ๊ะสามกรอบนี่ ผมต้องการจะทดสอบยำสามกรอบดูว่า ผมต้องการจะทดสอบพวกคุณดูว่ามีความตั้งใจมากแค่ไหน แต่เห็นเห็นเลยว่าไม่มีความตั้งใจกันเลยสักนิด ไอ้ระเบิด ไอ้ก๊อฟ พวกแกสองคนอยู่ที่นี่ก่อน ส่วนคนอื่นไปได้
ครับ
แกสองคนอยู่นี่ก่อน ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องไงวะฮะ พวกนี้ออกไปสิ เอาอีกสามกรอบนี้ไปด้วย
ค่ะ
ไป แอปเปิล แอปเปิล พวกคุณทั้งสามคนเนี่ย ทำความเสียหายกับบริษัท เพราะว่าเรื่องรักสนุก และก็เรื่องส่วนตัว
แต่แอปไม่เกี่ยวเลย
หยุด คุณฟังผมก่อน ก๊อฟระเบิด พวกแกทั้งสองคนเนี่ย ไม่ตั้งใจทำงานยังไม่ว่า นี่เอาเหล้ามากินในบริษัทจนสร้างความเสียหาย ส่วนแอป หักอกผู้ชาย จนผู้ชายเนี่ยเขามาตัดไฟบริษัทดับหมด
แต่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของแอปนะคะบอสอะ
ยังอยากจะเล่นเสียงอีกยังจะเล่นเสียงอีก ไอ้เรื่องส่วนตัวคุณเนี่ยผมไม่เถียงหรอกแต่เรื่องส่วนตัวของคุณเนี่ยมันลามมาบริษัทจนบริษัทเสียหายไปหมดแล้ว พวกคุณทั้งสามคนเนี่ยนะ อย่าเอาเรื่องส่วนตัวมารวมกับเรื่องงาน จนสร้างความเสียหาย ถ้าพวกคุณแยกงานจากเรื่องส่วนตัวไม่ได้เดี๋ยวผมจะแยกให้ และผมจะแยกพวกคุณออกจากบริษัทนี้เลย เข้าใจไหม
อืมเข้าใจค่ะ I know boss
ยังภาษาอังกฤษอีกยังจะภาษาอังกฤษอีก ใส่ ใส่ใส่สีเขียวเนี่ยฮะเป็นเดอะฮอกหักหรือไงฮะเป็นเดอะฮอกหักหรือไง
บอกแล้วก็ไม่ฟัง
ในที่สุด ก็รู้สักทีว่าใครเป็นต้นเหตุทำให้ไฟดับ
น้องเป้ใจเย็นๆนะครับไม่นะ
ไป
Apple ก็อธิบายได้นะ
ถ้าอย่างนั้น อธิบายปืนผมก่อนเลยดีกว่า ไปไหน
ยิงเลยค่ะยิงมัน เราต้องมายิง
ยิงเธอก่อนนั่นแหละ ที่แกล้งตายมุกเก่ามากเลยเฮ้ย เดิน
Clippy Tv.